สวัสดีท่านที่รักและชื่นชอบกล้วยไม้ทุกท่านนะครับ วันนี้มาเปิดตลาดกล้วยไม้ครับคุณผู้ชม มาเปิดเที่ยงนิดหนึ่งนะครับ วันนี้ได้ของมา สี่ อย่างครับคุณผู้ชม สี่ อย่าง รายการแรกก็จะเป็น ช้างกระป่านะครับ อันนี้เป็นของป่านะคุณผู้ชม ช้างในธรรมชาติค่อนข้างที่จะ หายากแล้วนะครับ ไม่ ไม่ค่อยมีแล้วนะ ช้างกระนะครับนะ อันนี้เป็นช้างกระป่าสกลแท้นะครับ สีดอกจะสวยนะครับเนาะ ช้างป่าข้อดีของเขาก็คือเราไม่ต้องดูแลอะไรมากมายนะครับเนาะ ปลูก ตามธรรมชาติได้เลยนะครับ เอ่อ จะใส่กระถางก็ได้ จะมัดติดกับขอนไม้ก็ได้นะครับ หรือจะ อ่า มัดติดกับต้นไม้ก็ได้ พวกนี้เป็น เป็นรากอากาศนะครับเนาะ เขาจะออกดอกช่วงเดือนมกรานะครับเนาะ ปีใหม่ ปีใหม่ก็จะออกดอกกลิ่นค่อนข้างหอมนะครับนะ เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพประกอบให้ชมว่าช้างกระป่าคลาสสิกขนาดไหนนะครับนะ เป็น เป็นแบบช้างที่อยู่ในตามธรรมชาตินะครับเนาะ ไม่เหมือนช้างที่เขา ผสมพันธุ์ขึ้นมานะครับ พวกนั้นจะต้องได้ปุ๋ยได้ยาตลอดนะครับนะ ต้นถึงจะสวยเนาะ แต่ถ้าเป็นของป่าแล้วก็ มีคุณค่ามากกว่านะคุณผู้ชม อันนี้นะเกิดเองตามธรรมชาตินะครับ ราคาต้นละ สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ สองร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น ใบก็จะมีแตกบ้างนะคุณผู้ชม มีรอยแมลงกัดบ้างนะครับเนาะ เป็น เป็น อ่า ธรรมชาติโดยแท้เลยคุณผู้ชมนี่ ค่อนข้างสวยนะครับนะ ช้างกระ ช้างกระ เป็นกล้วยไม้สกุลที่หายากเต็มทีแล้วนะคุณผู้ชม ช้างพวกนี้ ส่วนมากก็จะเป็นช้างฟาร์มนะครับ ช้างที่เขาเพาะพันธุ์ขึ้นมา มีขายตามตลาดนัดทั่วไป อันนี้คือของป่าแท้ มาริมฝั่งนี้บ้างก็จะเป็นแปรงสีฟันชมพูนะครับคุณผู้ชม เอื้องแปรงสีฟันชมพูนะครับ เป็นกล้วยไม้ป่าแล้ง นะครับ เลี้ยงง่าย ค่อนข้างชอบแดดนะครับ ชอบแสงเยอะๆคุณผู้ชมไม่ชอบให้รากแฉะนะครับ เขาจะออกดอกช่วงประมาณเดือนมีนาเมษาออกดอกฤดูร้อนนะครับ กล้วยไม้ป่าแล้งจะออกดอกช่วงฤดูร้อนซะส่วนใหญ่นะครับนะ เวลาเขาออกดอกคุณผู้ชม เขาจะสลัดใบทิ้งทั้งหมดนะครับนะ จะเหลือแต่ก้านเปล่าๆสีขาวนะครับเนาะ แล้วก็ช่อดอกจะออกตรงส่วนปลาย เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพประกอบให้ชมนะครับ มีลำใหม่หลายลำเลยคุณผู้ชม ตาดอกที่เขาไม่เคยออกเขาก็จะออกดอกทั้งหมดนะครับคุณผู้ชม แปรงสีฟันชมพูราคากระถางละ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นคุณผู้ชม เป็นไม้ป่าเลี้ยงแล้ว พร้อมแขวนสวยงามนะครับ แบบนี้ไม่ต้องดูแลอะไรมากมายนะครับเนาะ เอาไปแขวนต่อได้เลยนะครับนะ นี่นะ ดอกเขาจะออกตรงส่วนปลายนี้ เวลาเขาออกดอกเขาก็จะสลัดใบ สีชมพูก็สวยนะครับ อ่า วิดีโอก่อนจะเป็นสีเผือกนะ สีขาวนะครับเนาะ มีอยู่แค่ ห้าหก กระถางเองคุณผู้ชม ราคากระถางละ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท ค่าจัดส่งแบบโอน แปดสิบ นะครับ ค่าจัดส่งแบบประจ่ายเงินปลายทางจะบวก หนึ่งร้อย บาทนะครับนะ นี่คุณผู้ชมสวยมากนะครับนะ เบอร์โทรอยู่ข้างบนนี้นะครับ ศูนย์ แปด แปด สอง เจ็ด สอง หนึ่ง หก ห้า หก ครับ คุณผู้ชมจะแอดไลน์ก็เบอร์โทรนี้ได้เลยนะครับนะ มี ห้า กระถางรีบติดต่อเข้ามานะครับ ค่อนข้างสวยครับคุณผู้ชม มาตรงกลางคุณผู้ชม อันนี้เป็นเข็มม่วงนะครับ เข็มม่วง เป็นกล้วยไม้สกุลเข็มที่ เอ่อ หายากนะคุณผู้ชม แล้วก็สีดอกสวย ในบรรดาเข็ม สามสี่ สี สีม่วงจะเป็นสีที่หายากที่สุดนะครับ มันจะออกม่วงบานเย็นคุณผู้ชม หรือจะออกแบบอมชมพูนะครับนะ ดอก เอ่อ เป็นช่อตั้งขึ้นค่อนข้างสวยเลยนะครับนะ นี่เป็นไม้ป่าที่เลี้ยงปลูกใส่กระถางแล้วคุณผู้ชมต้นฟื้น อ่า หนึ่งกระถางก็จะมีสองต้นนะครับเนาะ สองต้น ถ้ากระถางไหนต้นใหญ่ก็จะมีลูกติดมาด้วยนะครับ เข็มม่วงจะไม่ค่อยเป็นกอคุณผู้ชมส่วนมากเข็มม่วงจะเป็นต้นเดี่ยวๆ จะแตกหน่อแตกกอค่อนข้างยากนะครับนะ สีม่วงจะไม่เหมือนเข็มแสดหรือเข็มแดงนะครับนะ ราคากระถางละ สองร้อยห้าสิบ บาท ราคานี้ยังไม่รวมค่าส่งนะคุณผู้ชม เข็มม่วงสวยๆเลย เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพประกอบให้ชมนะครับ มี มีไม่กี่กระถางนะคุณผู้ชม เข็มม่วงนะครับ เอื้องเข็มม่วง เลี้ยงแล้วไม่ต้องทำอะไรนะครับเนาะ เอาไปแขวนในที่อากาศถ่ายเทครับคุณผู้ชม ได้แสงบ้าง ได้ ได้แดดบ้าง ใบเขาจะเป็นสีม่วงเข้มเลยนะครับ เวลาเขาออกดอกเนาะ เวลา อ่า เข้าสู่ฤดูหนาวใบเขาก็จะเปลี่ยนจากสีเขียวเป็นแบบสีม่วงน้ำตาล สวยมากนะครับ เข็มม่วง ติดต่อเข้ามานะครับ ศูนย์ แปด แปด สอง เจ็ด สอง หนึ่ง หก ห้า หก อ้วเอื้องเข็มม่วงนะครับนะ สวยเลยแหละ คุณผู้ชมสวยจริงๆนะครับนะ ติดต่อเข้ามานะครับนะ มารายการสุดท้ายคุณผู้ชมวันนี้มีของมาขายอยู่ สี่ อย่างนะครับ อันนี้เป็นเอื้องเข็มแดงครับ เข็มแดงอันนี้เป็นเข็มแดงป่าพม่าแบบว่าเลี้ยงแล้วคุณผู้ชม ไม้เลี้ยงแล้วมันจะฟื้นนะครับเนาะดูใบไม่หักไม่ช้ำ จะไม่เหมือนไม้กอไม้กำที่แบบว่ามัดขาย อันนั้นราคาถูกจริง แต่เวลาเราซื้อไปปลูกแล้วกว่าจะฟื้นกว่าจะสวยได้ขนาดนี้คุณผู้ชม เอาไปปลูกคู่กับเข็มม่วงนะคุณผู้ชมสวยงาม คนละเฉดสีเลยนะครับนะ เข็มแดงก็ค่อนข้างเลี้ยงง่ายนะครับ มันจะมีแบบหลายโทนสีคุณผู้ชม จะมีทั้งสีสีแดงเข้มนะครับ สีสีแดงออมส้มๆนะครับเนาะเป็นสีอิฐก็มีคุณผู้ชมนะครับนะ รายการนี้เป็นเอื้องเข็มแดงมีอยู่ ห้า กระถางนะครับ ราคากระถางละ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นคุณผู้ชมนี่ค่อนข้างสวยเข็มแดงนะครับนะนี่ใบตั้งหมดแล้ว อายุการเลี้ยงกระถางนี้ก็ประมาณ สอง ปีนะคุณผู้ชม ซื้อแบบนี้ไปซื้อเวลาเราสามารถเอาไปซ้อนกระถางใหม่นะครับ กระถางไม้สักคุณผู้ชม หมวดรากเขาใส่เข้าไปเลย แล้วก็ไม่ต้องใส่กาบมะพร้าว พวกนี้เป็นเป็นรากอากาศเขาจะไม่ชอบให้รากเขาอ่าอับแสงนะครับ หรือชื้นเกินไป พวกนี้ใบจะร่วงนะครับเนาะให้รากโปร่งๆเขาสามารถปรุงอาหารแล้วก็ดำรงชีวิตอยู่ได้นะครับนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม ขอบคุณทุกออเดอร์ที่ สั่งซื้อเข้ามานะครับนะ ท่านไหนไม่สะดวกโอนก็จ่ายเงินปลายทางได้นะครับ ทางร้านมีบริการค่าจัดส่งปลายทาง หนึ่งร้อย บาท ช้างกระคุณผู้ชมช้างป่านี้หายากน่าสะสมมากนะครับนะ ช่วงนี้ก็จะมีวิดีโอลงมา นานๆครั้งคุณผู้ชม เพราะว่าของไม่ค่อยมีทางฝั่งพม่าเขาปิดไปนะครับเนาะไม่ไม่ค่อยมีไม่ค่อยมีสินค้าอะไรเข้ามาอัปเดตเลย ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ สนใจสินค้าก็ติดต่อเข้ามาเลยเบอร์โทร ศูนย์ แปด แปด สอง เจ็ด สอง หนึ่ง หก ห้า หก แอดไลน์ก็เบอร์โทรนี้นะครับเนาะ วิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อนมีความสุขกับการปลูกกล้วยไม้ทุกท่าน ไว้เจอกันวิดีโอหน้า สวัสดีครับ